หุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิโยชิตสาภลติงโคลัมปนาลวกมาขมทาทยาคัง คันติสุทานตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิเลงคชวลังอติมาตโพตังทาวาคิจากมสเนวสุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคตคาขมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิเทปิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานกาธมุทลังอิวคาพินิยา จินจายทุทวจนางชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนางอติอันทโพตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิเทงปุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทธิพุชเคนะสุทาทหาทังรามังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอาทคาทั โยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิ โมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
บท มหาการุณิโกนาโถ
มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพา ปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเร สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเร อปราชิตปาลังเก สีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจา สุยิทังพรหมจาริสุ ปทาขินางกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินางปทาขินางมโนกรรมังปณิธิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานา ละพันตเทปทาขิเน